สวัสดีครับวันนี้คุณมาพบกับผมนะครับในรายการน็อกซ่ารีวิวกับผมต้นนายต้นซ่านะครับ เออ ก็มาเล่นกันใหม่แบบสดๆเลยยังไม่เคยเล่นมาก่อน เฮ้ย นั่นโอ้โอ้โอ้อุ้ยแหลกแหลก เฮ้ยขึ้นไปข้างบนเหรอ ใช่ป่าวะ ทางนี้ปะ นี่ ออกโซน โนโซนห้ามออกห้ามออกจากโซนนี้ อ่ากูไม่ออกก็ได้ จึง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  จึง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 เอ้ยเอ้ยเข้าได้เฉยเลยเว้ย อ้าว เข้ามาทำไงวะ จึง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  จึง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  จึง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  โอ้โหเฮ้ยกระเป๋า โดโดโดได้ปะ เออโดได้ โอ้โห ดูเหมือนว่าจะมาแฝงเข้ามาทำเหี้ยวะเนี่ย แฝงเข้ามาทำกระดอยเลยอันน่ะ กูว่าถือชาร์ปเหมือนกันมึงอย่ามึงอย่า <laughs> ไปไหนต่อดีวะเฮ้ยหรือว่ามันให้เข้าไปในนั้นวะ ในประตูนะที่ปกติคนคนคนมันจะห้ามออกใช่ไหม อ้าว ออกไม่ได้เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ออกไม่ได้ ปกติพวกนี้มันจะไปไหนกันวะ ดูก่อนว่ามันไปไหนกันแล้วเราอาจจะได้ แค่นี้มึงมองหน้ากูกูถือ ถ้วยเติมวะเนี่ยเฮียแม่งยังไม่ตกเลย เสือกมองหน้ากูเออไอ้พวกนี้ <laughs> ปกติมันจะไปไหนกันวะ มันก็เดินวนแค่นี้เนี่ยนะ เอ้าไอ้เฮียเดินวน มองหน้าต่อยกับกูดีกว่าวะเอาวะเอาวะเอาปะเอาวะยี่เล่นหน้าแม่งเลย <laughs> โหดเหลือเกินดิ ข้างไหนวะหรือว่าข้างบน เออเออกระตุกจง ทางไหนวะ เฮ้ย แค่นี้มองหน้านะ คุณอ้าวอ๋อ นี่ไง เสื้อมันแปลกที่สุด เสื้อมันแปลกที่สุด อ๋อ แปลกที่สุดในงาน อุ้ยเหี้ย เออมาได้ อ๋อ ทางออก โอเคครับ ทางออก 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 มันบอกให้ออก Force the อ๋อ อ๋อ มันให้เอาไปที่ประตูทางออกหรือเปล่า แล้วถึงจะออกไปได้ ให้น้ำมันแล้วออกไปได้เลย ว่างั้น โอ้โห เฮียนี้ เงอ เงยเฮียนั้นมันมีกุญแจเหรอวะ อ้าว นี่ไง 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 ติ้งตอง ยังไง โอเค สคริปต์ไปได้ที่นกหูมาก ทำไมเกมมันนกหูอย่างนี้เนี่ย โอ้ย โหลดไวๆหน่อย โอเค โอ้โห มา ด่านต่อไป อะไร ด่านอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ้าว โอเค นี่ อีกแล้ว ไม่ได้นะ มีไอ้กระดาษที่ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โห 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 พ่ออะ ตอบกูหน่อย โอ้ยแล้วไอ้โหโหเตี่ยมึงดิ ดาดเปิดมา เสียงติงตองมากเลย ไป อุ้ย อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว โอเค มีค้อน มีขวด สองดีต้องซื้อ ถือสอง ทุบ ทุบ ทำไมมันไม่เปิดวะ อ๋อ ต้องใช้สเปรย์ฉีดก่อน โอ้โห ฟินไงดีทีนี้ อ่า โจ๊ะไอ้ ทางไหนต่อวะ ทางนี้ไปไหน ทางนี้ไปไหน โอเค ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปสังเกตการทางต่อไป เฮียนน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวกลับทางเดิมกลับทางเดิม บรรยากาศวังเวงเกิน อ้อ มีของ มีกล้องไว้เฮ้ย เตรียมของด้วยฟาดฟาดหัวฟาดหัวได้ไหมเนี่ย เออ ทางไหนดีวะ โอ้โห เฮ้ยเมาส์อุตส่าห์เมาส์ไม่ดีก็ โอเค แล้วก็ทุบแล้วก็ทุบเออ ทุบนกทุบนก เออ อะไรวะ มันมีอะไรอยู่ในห้องนี้วะเนี่ย อุ้ย ขอโทษทีที่ไอ ขอประทานโทษด้วยนะครับ โห อะไรเนี่ยสเปรย์ศักดิ์สิทธิ์ ฉีดทีเดียวกุญแจเปิดได้เลยเฮ้ย มันให้มาถ่ายนกเหรอ เฮ้ นก ถ่ายรูปถ่ายรูปใส่นกนกตายโอ้โห ฟินจริงๆแหม โหมีอีกเยอะเลย เรื่องนี้เปิดแล้วเหรอ อ๋อนี่ก็เปิดแล้วใช่ป่าวะ แล้วก็ต้องมาทางนี้ หรือเปล่า เออยังไม่ได้ไป แยะ เออค่อยมีค่อยดีหน่อยไม่น่ากลัวละ อย่าบอกนะถ้ามันให้มาทางเนี้ยไม่ใช่อะ ทุบกุญแจ กำ เฮ้ย ต้องไปทางนี้จริงๆเหรอ โอ้ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่ฮะอย่างนี้ไม่ใช่ฮะมันต้องเป็นทางอื่นแน่นอน เฮ้ย มันมีทางไปทางนู้นอีกไม่ใช่เหรอ เออเนี่ยออกมาทางเนี้ยเออ อะไรอีกเนี่ยทำไมมีหลายประตูจัง โอ้โห ไม่ไป ไม่ไปแน่นอน เอ้ยมาทางนี้ก่อน ทุบ ทุบเออ แชะ ตุ่ม โหนกกระเบิด ทำไมเกมนี้มันอะไรเนี่ย งงงง มึนมึนงงงง ประตูเนี้ยเปิดไม่ได้ต้องไปทางนี้อีกแล้ว ทางนี้มันไปได้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่ได้เลยไม่น่าจะได้ โอ้โหอีกแกสเปรย์ไม่มีมันหมดนะไม่ต้องกลัว <laughs> ยันกาเลย อุ้ยไอ ทุบทุบทุบเออ เอาต้องไปทางนั้นจริงๆหรือนี่ ทางออกแล้วทางออกอยู่ไหนวะ อะไรเนี่ยทางออกอยู่ไหนอะ อืมเดี๋ยวนะ ขอคิดโอ้ยเอ้ยมีมีมีอ๋อ อ่าแจม มองมาเห็นพอดี เฮ้ยทางนี้อีกอะ ถ้ามีเราถือค้อนออกไปข้างนอกมันจะมีคนเห็นป่าวะเนี่ย กดเบอร์สามได้ไหม ออกอ๋อนี่ไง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  เออเอ้ยอะไรอะไรอะไรเออมันฆ่าเราอีกแล้วอ้อโห เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ ไม่ เอ้ย เฮ้ยไปเร็ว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 ไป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  ไป เออ โอ้ยเจ็บ ไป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  แล้วรถไฟมันโผล่มาแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ เออ อ๋อนี่ไง หลบตรงนี้ได้ อ๋อโอเค เก็ตแล้ว ลงไป ทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ วิ่ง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  ทางนี้แน่นอน เราไปทางไหนวะโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง อ้าวหวัดดี วิ่งตามมัน เออ เสียวรถไฟจริงๆเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเป็นไงวะ เฮ้ยสนุกว่ะ เฮ้ยทำไม part ที่แล้วมันหง่อนทำไม part นี้มันสนุกจังวะ เร็ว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  โอ้ โอ้ยโอ้ เออ โดนยิงเออ เออ โอ้ ไม่เอออา ไม่ โอ้ยโอ้ยโดนยิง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 เฮ้ยอะไรวะเราอยู่ในรถเหรออ๋อ โอ้ย หูจะแตก นี่มันเกมอะไรกันเนี่ยหูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย เออ อะไรเนี่ยวิ่งแข่งวิ่งแข่งเฮ้ทำไมเราไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ โอเคอะไรยังไงครับยังไง